โอ้ แผ่นPEต้องเข้าแล้วนี่
คนอื่นเขาก็ไม่เห็นติดนะ
ใช่ไหม เขาใช้จอบกันบ่ไอเหล็กแซะไปไหนโต
แป๊บนึง
ฮะ
หัวไปเชื่อมให้
เอาไปเชื่อมมาอยู่
เดือนหนึ่งแล้ว
โอ้กาม ขับรถไม่ได้เหนื่อยนะ เหนื่อยแซะกระบะนู้
ว่าใครใจร้ายวะ
แล้วเหล็กแซะไม่มีนี่ปลาเหนียวอะไรเงี้ย
ไม่ต้องเอานี่ขุดก่อน
อ๋อนี่
ดูอะเยอะ
เออ เออออกกำลังไป จะได้แข็งแรงแข็งแรง เออละ ง่างง่างคักง่างเนี่ยแต่ว่า เออมันออกง่ายอยู่สาว อย่าไปเซะก็เซะทีเดียวตอนเย็นดิ
เหรอ
เออ
เฮ้ยพอดีแหละไปถึงบ้านได้
เขาเซะทีเดียวตอนเย็นอ่ะทีเดียวเลยอย่าไปเซะเยอะว่ะ
แต่ความจริงนี่
มันเหนื่อย
จะกลับมาไปเซะที่บ้านนั่นนี่
อ๋อไม่ต้องเอาดินไปลงบ้านเลย เออ ตอนเที่ยงปุ๊บก็กลับบ้านไปเซะดินก่อน เออประหยัดเลยเนาะ ใช่ใช่ใช่ไม่ต้องขนดินไปเยอะ
เก็บไว้ใน บ้าน
พอดีเลยจะปลูกกระท่อมให้ลูกอะไรเงี้ย ให้ลูกเล่นอยู่หน้าบ้าน เอาดินไปแซะหน้าบ้าน
หายแล้ว
อันนั้นเป็นอะไรอีก
มาละวุ่นกับรถคนอื่นว่ะ
เป็นอะไรอีก โอ้จานภาค ซ่อมรถอีกแล้วนะ เมื่อวานก็ซ่อมวันนี้ก็ซ่อมโอ้ เอ้า
รถพี่เสียไม่ดู
ฮะ
รถพี่เสียไม่ดูเลย
เออ เอาสู้ๆ เดี๋ยวไปดูจานภาคหน่อยสิ เป็นยังไงอีกนี่ มันเป็นยังไงลูกพี่ อาการมันเป็นยังไงเขาวิ่งดินกันลืมจอดซ่อมรถนู้ ว้า
ขับอื่นก็เสียแล้วก็ไปเนาะ
ใครขับเสียวะ
ก็สั้นเกิน
ฮะบอกเลยสิใครขับเสียนี่
โอเคอ่ะ
ว้า เอ้าปกติ
น้อง
ไปดูในคลิปพี่วะ
จะเห็นเท่าแก่ด่าลูกน้องเลยอันนี้ลูกน้องด่าเท่าแก่บ่
มาขับรถคืนเขาสตาร์ทไม่ติดแล้วก็ไปเสย
ว้า <laughs> กำแล้วเสียวุฒิยังไงนี่ ทำไมขับรถ คนอื่นพังอย่างนี้เนาะ
ขับเสร็จไปเฉยอีก
เปิดอาลานเลยใช่ไหม
คลิปไปถ่ายด้วยนะอย่างเงี้ย
ยอม
อ๋อโดนด่าเลยเหรอ แกน่าจะรู้สึกผิดอยู่เลย <laughs> แกหนีเลย
พี่ภาคมาลองสตาร์ทดูก่อนนะ
อันนี้เป็นไงพี่เอกทรายอะไรมันหลุด
ขั้วมันหลวม
ขั้วมันรวมบ่
ขั้วอะไรสตาร์ท
อ๋อ
น็อตต้องคลาย
ไม่ติดเลยใช่ไหม
พี่ดูเสพี่ทำไม่เป็น
เออดีแล้วพี่
พอลงเลยจาน
ไม่ลองสตาร์ทแจ็คดูก่อนนะ
มันเปิดไม่ได้พี่รถ
ไปไหนอีก โอ้
เราขึ้นไม่อยากจะขึ้นพอลงไม่อยากลงนะ
สู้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 
เฮ้ยทับอันนั้นหรือเปล่า
อะ
เห็นนั่นไหม
อะไร
นึกว่าแต่กรอบนะ เออ
พี่ภาคลองบิดไปดิ มันดังในตัวตัดนี่วะ
ดีเลยหรือเปล่า
ดีเลย์ตัวนี้วะ
นี่เลยไหน
ตัวปุ่มข้างนอกเนี่ย
ไหน
สตาร์ทข้างนอกอ่ะ
ไหน
สตาร์ทอ่ะ
ใช่ไหม
เออมันดังอยู่ตรงนี้
เรียบร้อยแล้วอาจารย์ภาค
เอาแล้วเราทำรถเขาเสียแล้วไปเฉย
<laughs> ตอนนี้ก็บุญเท่าแก่แล้วครับ เท่าแก่มาขับรถเสียก็ไปเลย เป็นไงสาว ใกล้หมดยัง ไปทำกับข้าวไว้รออยู่ ทำเสร็จก็เสร็จก็ไปกินเลยนะ อุตส่าห์ทำให้
ยกหม้อเลยนะ
เออ
ยกกลับบ้านเลย
ยกกลับบ้านเลย กินเสร็จค่อยมาใหม่เนาะ เอา เออ
มาก็สั่ง
นี่แหละเวลาอยู่คนเดียวก็แข็งแรงแบบนี้แหละเวลาผัวอยู่ก็อุ๊ยแข็งไม่ไหว อุ้ยแบบทำตัวอ่อนแอ
ก็ต้องเฮ็ดโตนแอร์ไม่เฮ็ด
เออเพื่อนเก่งแบบนี้เก่งเก่ง
เขาไม่อยู่
<laughs> มาเบิ่งเด้อคลิปนี้จานเตย เอาไปสำนีแหละครับพี่น้องสวัสดีครับโอ้ <laughs> หมดแล้วพอโอ้ยแจ๋ว
เออนั่นแหละ
เออ